รู้ทันตลาดกับ Sandy Pepperstone สวัสดีค่ะ โฟกัสสำคัญที่ตลาดสนใจกันสำหรับอาทิตย์นี้คงหนีไม่พ้นทางฝั่งเอเชียของเราทั้งจีนและฮ่องกงนะคะ เนื่องจากตัวเลขดุลการค้าของจีนที่ออกมาวันพุธที่ผ่านมานั้น ต่ำกว่าที่นักวิชาการคาดการไว้มาก ลดลงไปถึง 7%ซึ่งต่ำกว่าช่วงที่ก่อนที่จะเปิดประเทศจากโควิดด้วยซ้ำค่ะ เป็นปัจจัยที่ให้ตลาดหุ้นทั้งจีนและฮ่องกงตกลงไปอย่างมาก หลังจากการประกาศนี้ออกมาแล้วนั้น ทางการจีนเองเนี่ยก็ยังได้ออกมาประกาศขอให้แบงก์ใหญ่ๆของประเทศลดดอกเบี้ยลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ ตรงกันข้ามกับทางออสเตรเลียเลยค่ะที่มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นที่เซอร์ไพรส์ของนักลงทุนเป็นอย่างมาก ทั้งหมดที่เล่ามานี้นะคะก็เป็นแรงปัจจัยอีกทางหนึ่งที่ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งขึ้นไปอีก หลังจากที่ทางรัฐบาลสหรัฐได้เซ็นตกลงเพิ่มเพดานหนี้เรียบร้อยแล้วในอาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนนี้กระทรวงการคลังสหรัฐก็สามารถกลับมาดำเนินการออกพันธบัตรได้อีกครั้งค่ะ แต่ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าการออกพันธบัตรรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยจะเพิ่มแรงกดดันต่อระบบธนาคารอีกหรือไม่ เมื่อผู้คนแห่กันถอนเงินที่ฝากไว้ในธนาคารออกมาเพื่อลงทุนซื้อพันธบัตรรัฐบาลกันแทนค่ะ ทางด้านตลาดคริปโตนะคะก็มีข่าวที่ทางการสหรัฐฟ้องบริษัท Binance ทำให้มูลค่าเหรียญต่างๆนั้นมีการ drop ลงไปบ้างในอาทิตย์นี้ ส่วนด้านตลาดน้ำมันเองเนี่ยซาอุดิอาระเบียนะคะก็ออกมาประกาศลดการผลิตน้ำมันลงไปอีก เหลือวันละ 9 ล้านบาร์เรลหรือลดลงอีก 1 ล้านบาร์เรลต่อวันทำให้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้เกิด gap บนกราฟหรือการที่ราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นอย่างกระโดดสูงอย่างก้าวกระโดดค่ะ เราต้องมาดูกันนะคะว่าการนโยบายนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรกับราคาน้ำมันโลกต่อไป และนี่คือการสรุปตลาดของอาทิตย์นี้ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเทรดทั้งคู่เงินและทองคำแบบ raw spread หรือ spread เริ่มต้นจากศูนย์นั้น ตอนนี้โปรโมชั่นฟรีค่าคอมมิชชั่น 20 ครั้งของ Pepperstone ยังรันอยู่ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตาม Pepperstone Thailand ทุกช่องทาง เพื่อรู้ทันข่าวสารก่อนใครกันด้วยค่ะ Pepperstone Trade the Possibilities.